ไม่มีอะไร รู้สึกว่าร่างกายมันวุ่นวายกับชีวิตเหลือเกินเนาะไปหาพักผ่อนดีกว่าพี่น้องเอ้ย เก็บของนะคะ สิไปว่ายน้ำ เนาะ จะไปว่ายน้ำกันแล้วก็เลยว่าเก็บของไว้แต่มื้อแลงนี่แหละ เพราะว่าชวนกับแม่อลิสแล้วสิเอาอลิสกับเอื้อยมันไปเล่นน้ำกันตอนบ่ายมื้ออื่นนะคะ ชุดว่ายน้ำซื้อมาใหม่ยังไม่ได้ใช้เลย อันนี้หมวกนะคะ ของใหม่เลยนะเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย กำลังจะแกะเลยนะเนี่ย แกะใหม่ๆไปใส่เลย หมวกเพราะว่าผมมันยาวบ่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์กับคอรีน ชุดนี้ก็ชุดใหม่ว่าแม่นชุดที่ใส่กับบีบีอยู่โรงเรียนเมืองไทยได้ เสียละไปของใหม่คือกันนะคะเนี่ย แกะแล้ว ของใหม่ซื้อมาจากเมืองไทยเลยนะจ๊ะเหมือนกัน ชุดใหม่ อันชุดที่ใส่อยู่นำบีบีใส่บ่ได้ค่ะ มันผอมลงนะคะ ผอมลงลองแล้วเมื่อกี้ชุดที่ใส่อยู่ที่กรุงเทพ มันหลวม ก็เลยเอาชุดนี้มาใส่ ชุดใหม่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าคนละใส่นะคะ อันนี้ซื้อตั้งแต่ อุ้ยพ่อใหญ่ซื้อให้หลายชุดหาหกชุด แต่บ่เคยได้ใส่นะคะ บ่ บ่ทันได้ใส่ตัวนี้ แต่ว่าใส่มาหลายชุดละสามสิบ เอ่อ มีทั้งหมดหกชุด ให้เป็นของขวัญวันเกิดรุ่นน้องเขาไปชุดหนึ่ง แล้วก็เจ้าของก็เอาไว้หาชุด ใส่ไปแล้วสามชุด นั่งสองชุดบ่ทันได้เปิดชุดนี้เพิ่งเป็นชุดอีกชุดหนึ่งที่มาใส่ เตรียม เอาไปเท่านี้ค่ะ สมบัติไม่ต้องมีอะไรมากมาย ผ้าขนหนูไว้เช็ดตัวเช็ดหัว อันนี้เช็ดตัว อันนี้เช็ดหัว อาบน้ำแล้ว ไปอาบน้ำญี่ปุ่นเลยมื้ออื่นเช้าบ่ต้องอาบน้ำไป ใส่แต่ชุดไปก็พอ จบภารกิจก็เอาใส่กระเป๋าไปแค่นี้นะคะ ของที่เราจะไปเล่นน้ำกันมื้ออื่น เล่นน้ำน้ำลูกน้ำหลาน ขาดไม่ได้เลย คือไฟซ่าก็ยาสระผมนะคะ ยาสระผมก็ครีมนวด ส่วนสบู่อาบน้ำไม่ได้ใช้ เพราะไม่ใช้ มันคันมันแพ้ใส่บ่ได้นะคะแม่น้อยเป็นคนที่ไม่ได้ใช้สบู่อาบน้ำ สบู่ล้างหน้าก็ไม่ได้ใช้นะคะ เสร็จสับแล้ว แล้วก็สิหวี มีหวีไป หลังจากอาบน้ำเสร็จ อื่นสิไปอบเซาน่านำนะคะ แล้วก็สิเล่นน้ำน้ำหลานนำ เดี๋ยวสิลองเบิ่งถ้ามันถ่ายข้างในได้ก็สิถ่ายให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวสิเอากล้อง GoPro ไปเพราะฉะนั้นถือน้ำนะคะ เสร็จแล้ว เตรียมอุปกรณ์ไว้สำหรับไปเล่นน้ำกับหลานพรุ่งนี้ เดี๋ยว ไปจังใดจังใดก็สิถ่ายให้เบิ่งนะคะ เป็นการพักผ่อนค่ะพี่น้อง เคร่งเครียดซีเรียสก็หลายอย่างบอกพ่อใหญ่แล้วว่าพรุ่งนี้จะไปว่ายน้ำกับ หลานนะกับบี โอเคเราไปจักโมงไม่ได้ว่าไปบ่าย ตอนเช้าบ่ไปดอกตอนเช้ายังสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินอยู่นะคะ มื้ออื่นก็สิเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆกินอิ่มๆจังไปว่ายน้ำ ไปนั่นแหละอบเซาน่า ไปนั่งกันในสระอิหยังล่ะในอ่างให้อ่างน้ำวนให้มันตีเจ้าของเล่นเนาะไปหาอาบน้ำอุ่นไปซั่นละ พักผ่อนหย่อนใจ ให้กำไรชีวิต เฮ็ดหยังไปอันใดที่มีความสุขก็ไปหาพักผ่อนเนาะเพื่อกันเดี๋ยวจะเผื่อพี่น้องนะคะถ้ายังไงก็จะรายงานข่าวนะคะด้วยรักใจใส่จ้ารักนะจุ๊บๆ